มาตรงกว่าจะได้ยาการซื้อกระย่างขนมให้ลุงนี่ ปอกับปิญญาซ้ำกินเลยกินแล้วอีกก็ปอกินกันมันจะเอาไปใส่ตู้เย็นนะ
ต้องใส่อย่างตู้เย็นก็หนูใส่ตู้เย็นไว้ก่อนกะ
ก็ลูกไก่ย่างเนี่ยไม่เดียวก็ปอกินกันคนเดียวจะยังไงกินแหมมะ
จะลวกนกก่อนอ่ะ สามตัวเต๋อไง เจ้า
นกอันนี้ขายมาแล้วกะ
เรื่องอย่าง
นกนี่อีกจะไว้แก้วมันหันปูหยาปูซีไอ้กะ
เออ
เอาไปขาย
ที่เราขายเราขายให้มัน
ขี้บาทแล้วมันขายให้มัน แหลกจีน
เจ็ดสิบเออ ปราบกับที่นี่
เจ็ดสิบปูซีเอาไปขายแปดสิบก็ขายให้ลุงคำแต่ว่าแต่ว่ากูบอกให้ลุงคำมาเอา
ขายแปดสิบวะ ว่าขายเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบก็แปดสิบมากกูหันมันขายมันก็ต้องเอากำไรกันลุง
ขายให้มันเจ็ดสิบอ่ะ
ก็ถูกแล้วมันก็ต้องเอาแปดสิบเอาร้อยประกาศอันมันจะไม่ได้กำไรอย่างการลดมันลดปรุมจะอย่างมือ
อันนี้ผมเอาไปกิน
เออลุงคำไปแหวเอาของเก่าให้มันก็เลย ไอ้นี่เลยขายลุงคำเนี่ย
ก็ลวกนกเขาก็เป็นนก
น่าไอ้หยานในซอย
ไหน หน่อต้ม เข้าไปเอาโต๊ะ
เนี่ยซื้อเงาฟื้น
ไหน ผมเนี่ยเดี๋ยวหมานี่มันเพิ่งนอนนี่เลยเนี่ย ไปปลูกข้าวก็ได้ตีของไปย่าก็ได้ ยำไป
ผู้แบบมันแก้มขามาแก้อย่าง
อย่างมันนอนนี่มันอันนี้
มันเป็นมัดเหรออืมมันเป็นมัดนั่นแหละ
เอาไปนอน
ต้องซื้อยาทีทีมาใส่
มันยังรู้มานอนให้อยู่
อ่ากับมันเคยนอนหัน
ได้กินที่สวนมันคือนี่เป็นห้าอยู่น้ำน้ำ
อันอย่างมึงอะมานั่งเฝ้ากูนี่กูก็ยังมากินใครจะกินน่ะเนาะ
มันจะกินแล้วแน่
<laughs> กินอะไรอย่างกินอาหารดีกว่าเนาะ นะ แต่ว่ามันได้เงินสกรรม หูเหี่ยมพอคนไหนฮักคนไหนจัง หน้าหมา
มันเอาตัวมา ไปหมดเลยกลัวมัดอ่ะ
ทำตัวน่ะปีมัดมันมึงจะมัดเป็นหยาบ่ จะมัดจะหยังเดเถยบ่ แล้วมึงเก็บมาหยามตันนะกูขอถามมึงกำตะลุง มึงจะดองยังหยาอยู่คนเดียวดู หนูแน่มึงเอามาหยาได้ป่ะน่ะ
มันคือปลากะ
มันกินป่ะป่า
ยังกิน ทางเอาหนูแน่ให้มันน่ะ
เออ
ยังไม่ได้นั่ง
หนูน่ะมึงย้ำจงมดเสียงเนี่ยมันเหี่ย
จงนักไปได้เลย ขอจงไปอ้ากะเข้า
เหี่ยฟื้นเหี่ยฟื้นโอ้ขี้ขันเก็บแล้วเก็บแหมเก็บแล้วก็แหม
เรื่องมันอาหารน่ะพอนะ
มันอย่าน้อยคุมได้คือมันจะว่า บรรยากาศเช้าเช้าเจ็ดโมงเช้าเมื่อวานเรากรีดไปสองแถวแล้ว วันนี้เราเหลืออีกหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่แถว <laughs> แน่กึ่ง ปูนน้ำกึ่งสองแถวกึ่ง <laughs> มันมีทั้งหมดกี่แถวหนึ่งสองสามสี่ห้า หก เจ็ดแปดแถวกันนั่งวะ
อะไรก็ไม่เกี่ยว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแถวอ่ะ ร้อยหกสิบต้น ย่ำรวมตีคันซะอันน่ะ คันซะเอาไว้ที่หลัง มันเก่าใหญ่อะนะ อันนี้ต้นที่เรากรีดเสื้อมันออกเห็นไหมมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายต้นที่ ไม่ได้กรีดให้ดูนะเอากรีดเอาเสื้อ
ต้นนี้เป็นต้นที่ได้กรีดเจ้า อันนี้สมศรีจะกรีดให้ดูเจ้า ก็มี เอฟ ซี บางคนก็เข้าใจเนาะกรีดเอาเนี่ยเราออกเจ้า เห็นไหม กรีดไปเรื่อยๆ เอาเสื้อมันออกนะคะ ต้องใจมีดคมๆนะเจ้า ถ้าไม่อย่างนั้นเสื้อมันอ่ะ มันจะรัด รัดต้นมะพร้าว เสื้อมันจะรัดต้นมะพร้าวเนาะ แล้วมันจะทำให้ มันจะทำให้ต้นมะพร้าวน่ะสูงขึ้นสูงขึ้น ก็อย่างที่เคยบอกไปแล้วเนี่ย เราก็จะ กรีดเอาเรื่อยๆนะคะ กรีดเอาแบบนี้เจ้า กรีดไปเรื่อยๆ กรีดเอาออกจนสักประมาณสัก สามสี่กลีบจะเหลือคู่ข้างบนเราจะไม่กรีดนะคะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวลมพัดแล้ว เดี๋ยวลมพัดแล้วยอดมันจะหัก เราจะกรีดทุกต้นเลยนะ ต้องพยายามกรีดตลอดนะเจ้า ต้องพยายามกรีดเรื่อยๆนะ ไม่ใช่ว่ากรีดครั้งเดียวนะ ต้องกรีดเรื่อยๆ ช่วงกรีดเราก็จะอ้าใบมัน เนี่ย อ้าใบมันออกมา เพื่อยับยั้งการเจริญเติบโตของต้นมะพร้าวน่ะ ไม่ให้มัน ไม่ให้มันโตอ่ะ เออ ให้มันอยู่ประมาณนี้ตลอด ประมาณนี้แหละเจ้า ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคนจะบอกว่าทำไมไม่ใส่ปุ๋ยใส่ทราย ใส่ค่ะ เดี๋ยวต้องกรีดก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยเอามาโรยทีหลัง